โอเค one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีไทยสวัสดีค่ะ
6 พฤษภาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตบวก 1.72 อยู่ที่ 1198.98 ครับ ก็ลุ้นขึ้นยืน 2,000 เนาะ ซอแวล rebound ด้วยนะครับ ถ้าไม่ผ่าน 2,000 จะย่อก่อนแล้วก็ค่อยกลับมา แต่ว่ายังไม่มีปัจจัยหนุนนะครับ มูลค่าการซื้อขายของวันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ป่ะ 45,000 ล้านบาทครับ ก็ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านไว้ที่ 1220 แนวต้านนะ แนวรับจะเป็น 1180 ครับ บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่ 1 STGT
STGT ราคา 7 บาท 20 สตางค์ บวก 30 สตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น6บาท25 สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ แนวรับจะเป็น แถวแถว ค่อนข้างซิ่งนะ6บาท70นะครับ แนวรับ6บาท70ต้านจะเป็น7บาท80 สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น8บาท20 สตางค์ Time Frame 15 นาทีของ STGT มีวอลลุ่มเก็บท้ายตลาดนะครับ อาจจะย่อแต่ว่ามองดูทรง Time Frame Day แล้วเหมือนจะลุ้นกลับนะครับ ต้องไปดูใน eFin อีกทีว่า ทรงวอลลุ่มเขาสวยไหมนะครับ
STGT เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายถุงมือยาง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
STGT โอเค ครับ เปิดที่6บาท95 สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่7บาท25 แล้วก็ลงมาปิดที่7บาท20ครับ EMA 89 จะเป็น7บาท87 สตางค์ RSI 53.84 ครับ NVDR 74 ล้าน วอลลุ่มซื้อเข้า 4.3 ล้าน ขายออก 4.2 ล้าน ATC 300,000 ครับ แต่ว่า เนี่ยที่พ่อบอกว่ามีวอลลุ่มไงที่พ่อบอกว่าพ่อพูดอยู่แล้ว แต่ว่า STGT มีข่าวนะครับ มีข่าวตรงนี้ครับ ข่าวจากข่าวหุ้นบอกว่า 4 หุ้นยางวิ่งคึก รับข่าวชะลอเปิดฤดูกาลกรีดยาง 1 เดือน หนุนดีมานพุ่งนะครับ 4 ตัวก็จะเป็น STGT ทีรับ NER แล้วก็ Star ด้วยนะครับ อันนี้ข่าวจากข่าวหุ้นครับ
แนวรับ 6 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 7 บาท 50 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 7 บาท 75 สตางค์
ต่อไปครับ ตอนนี้มีแบงเกอร์เข้านะ เราก็เลยสนใจครับ AIT ครับ
AIT ราคา 4 บาท 24 สตางค์ บวก 10 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น4บาท12นะครับ จุดต่ำสุดก็จะเป็น4บาท8สตางค์เขามี volume เข้ามา 3 วันแล้วก็มี banker เข้าด้วยเนาะ ครับมาดูแท่งก็เป็นร้อยล้าน แนวต้านจะเป็นต้านแรก4บาทไกลไปไหมเนี่ย4บาท72สตางค์ครับต้าน time frame 15 นาที ก็ ต้องดูว่า volume เยอะไหมนะครับเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งด้วยนะครับสำหรับ AIT ครับทรงขาลงแต่เด้งเฉยๆนะครับ
AIT เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
เรือนะ ครับ เปิดที่4บาท14สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่4บาท28แล้วก็ลงมาปิดที่4บาท24สตางค์ เข้าไปจ่อ break EMA 89ครับ ก็คือกับ EMA 200นะจ่อ break EMA 200ก็คือ4บาท34แล้วก็ EMA 89จะเป็น4บาท93ถ้าทะลุ2จุดนี้นะ ลุ้นกลับนะครับ RSI 43.83 ครับ NVDR 25 ล้าน volume ซื้อเข้า2ล้านขายออก1ล้าน ATC 1แสนครับ
แนวรับ 4 บาท 14 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 32 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 44 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ Big Grim
บิ๊กริม ราคา 11 บาท 30 สตางค์
Big Grim จุดต่ำสุดจะเป็น8บาท90เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานนะ ตัวนี้ลุ้นกลับนะครับแล้วก็ทรงสวยครับ จุด ไหนจุดนี้ครับ เป็น10บาทอ่ะ10บาทประมาณ10บาท10สตางค์ประมาณนี้นะครับแนวรับนะครับต้านจะเป็น12บาท ต้านถัดไปก็ไปลุ้นแท่งนี้นะครับ12บาท80กับ13บาท70สตางค์ครับ time frame 15 นาทีของ Big Grim นะครับมีสัญญาณแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ BG เอาลุงไม่พูดแนวอะไรไม่ได้ โอเคฮะ โอเคตัวนี้ตอนนี้พ่อถอดออก มันไม่สวย ครับ ชุบ เปิดที่11บาท30ครับบิ๊กกริมแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่11บาท60ลงมาปิดที่เดิมนะครับมีสัญญาณนะครับ แล้วก็ไปรอจ่อเบรก EMA 89ครับต้านแรกต้านสำคัญนะครับ13บาท40ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อที่ EMA 200ครับ17บาท19สตางค์ RSI 54.63 ครับ NVDR 131 ล้าน วอลลุ่มซื้อเข้า3ล้านขายออก4ล้าน ATC 6แสนนะครับ
แนวรับ 10 บาท 10 สตางค์ แนวต้าน 12 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 13 บาท 70 สตางค์ค่ะ
ครับตัวสุดท้ายครับ หุ้นโรงพยาบาลนะครับ CHG
CHG ราคา 1 บาท 82 สตางค์ บวก 4 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็นแถวแถว1บาท เท่าไหร่เนี่ย1บาท75สตางค์ครับแล้วก็มีวอลลุ่มทยอยเก็บนะครับมีแบงเกอร์เข้า นานแล้ว ต้านจะเป็น2บาท ตีต้านเป็น2บาทนะครับ ทำเป็น15นาทีปิดสวยด้วยนะครับ สำหรับ CHG
CHG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
เน็ตเราไม่สวยเหรอ มาไหม ชิบมาแล้วนะครับ เปิดที่1บาท79ครับขึ้นไปสูงสุดที่1บาท83แล้วก็ปิดที่1บาท82สตางค์ครับ EMA 89จะเป็น2บาท3สตางค์นะฮะตามน่าจะเป็นต้านสำคัญนะครับ RSI 55.19 ครับ NVDR 563 ล้าน วอลลุ่มซื้อเข้า29ล้านขายออก18ล้าน ATC 2ล้านครับ
แนวรับ 1 บาท 76 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 90 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 98 สตางค์ค่ะ
ครับหมดหุ้นหมดข่าวครับโชคดีวันอังคารเนาะเพราะว่าวันจันทร์ปิดนะครับครับสวัสดีครับ